สวัสดีค่ะ พามาชมเด็กๆนะคะ ลูกแมว เมื่อกี้ยังวิ่งเล่นวิ่งไล่กันอยู่เลยนะคะ ตอนนี้หมดฤทธิ์แล้วค่ะ หลับนะคะ เจ้านินนะ เจ้านินมานอนหลับอยู่ตรงนี้นะคะ นอนหลับอยู่บนพรม และอีกตัวหนึ่งโน่น หลับ <laughs> หลับกลางอากาศนะคะ เมื่อกี้ยังวิ่งเล่นกันอยู่เลย วิ่งเล่นกัน วิ่งไล่กันนะคะ อยู่ๆก็มานั่งหลับตรงนี้นะคะ ตอนนี้ หลับแล้ว <laughs> ดูท่านอนเขา ท่าหมอบเหมือนกระต่ายเลย เหมือนกระต่ายเลยตอนเนี้ย หลับแล้วหมดฤทธิ์แล้ว ทานหมดนะคะ ทานหมด ทานหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้วิ่งไล่กันขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดแล้วก็ลงมา มาหลับกลางอากาศอยู่ตรงนี้ ยังไงลูกนอนลูกนอนนอนนอน ง่วงนอนแล้วอาอามานอนกับพี่มา มานอนกับพี่ เออ นอนกับพี่ เอ้ย น่ารักจังเลยเด้อ มานอนกับพี่นะ มานอนกับพี่ พี่นินนะคะ เจ้านินเป็นพี่ เป็นพี่ใหญ่ เออ มานอนกับพี่ โอ้ย น่ารักจริงๆเลย นอนลุก นอนลุก นอนได้ทุกที่จริงๆเลยนะคะ แมว เหนื่อยใช่ไหม เล่นเหนื่อยแล้วก็มานอนเนาะ ง่วงนอน นอนลุก นอนลุก สองตัวนี้เขาจะชอบอยู่ด้วยกันนะคะ เสียงเจ้าไข่เจียว เจ้าไข่เจียวนู่นอยู่ทางนู้น ไข่ดาวกับเจ้านินก็นอนด้วยกัน หลับแล้ว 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 โอ้ย หลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านิน เจ้านินหลับปุ๋ยเลย หลับสนิทแล้ว ทานหมดนะคะ แบตหมด <laughs> แมวแบตหมด ให้มานอนกับพี่ โอ้ย ผิดกับเมื่อกี้ ผิดกับก่อนหน้านี้ ห้านาทีก่อนหน้านี้นะคะ วิ่งไล่กัน หลับแล้วบทจะนอนก็นอนเอาง่ายๆ นอนเอาง่ายๆเลย อุ้ย ท่านอนดู พี่กับน้อง พี่กับน้องเนี่ย นอนน่ารักมากๆเลย ไอ้เจ้าไข่เจียวอยู่ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูไข่เจียวนะคะ พาไปดูไข่เจียว ไข่เจียวอยู่นี่นะคะ นอนอยู่บนเก้าอี้ นอนอยู่บนเก้าอี้นะคะ ไข่เจียวเนี่ย ตัวนี้เขาจะชอบนอนอยู่ตัวเดียว หลับแล้ว <laughs> ตลกมากเลย เมื่อกี้ยังวิ่งไล่กันอยู่เลย เฮ้ นอนลูกนอนนอนนอน ง่วงก็นอนนะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอตอนประมาณสี่ห้าทุ่มก็ตื่นขึ้นมาวิ่งไล่กันอีก ไล่ไล่กันตอนกลางคืนวิ่งเล่นกัน หลับแล้วนอนแล้ว หลับปุ๋ยเลย เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ ลูกแมว ลูกไข่มุก อ่ะนอนลูกนอนนอน บางทีเขาก็นอนบนนู้นนะ ขึ้นไปนอนข้างบนนั้น ปีนไป หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยปุ๋ยเลย ดูดู เดี๋ยวให้ดูไข่มุกนะคะ ไข่มุกก็หลับเหมือนกันนะคะ วันนี้แปลกมากเลยหลับพร้อมกันนะคะ นอนพร้อมกัน นี่นะคะ ไข่มุก ไข่มุกก็หลับนะคะ นอนเหมือนกัน ไข่มุกนอนอยู่บนโต๊ะนะคะ เนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยแบตหมดพร้อมกัน แบตหมดพร้อมกันนะคะ <laughs> สงสัยเหนื่อยกันมาทั้งวันเล่นกันทั้งวัน ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งแม่ทั้งลูกเล่นกันทั้งวัน นอนลูกนอนนอนนอนง่วงก็นอน เดี๋ยวปิดไฟให้นะ หลับแล้วทั้งแม่ทั้งลูกเลย ทั้งแม่ทั้งลูก ดูสองตัวนี้นอนอยู่ด้วยกัน ไข่ดาวกับเจ้านินนะคะ ไข่ดาวกับไข่เยี่ยวม้า <laughs> หรือว่าเจ้านิน ไข่นิน นี่นอนสบายเลย หลับปุ๋ยเลย มานี่ไข่มุกมานี่มา ไข่มุกไปนอนใกล้ๆลูกไหมไข่มุก เห็นไหม เก็บภาพน่ารักน่ารักมาให้ชมนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องไข่มุกด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไปละ <laughs> วิ่งไปหาแม่ วิ่งไปหาแม่ ตื่นแล้วเหรอ โอ้ มากินนม มากินนม หิวนม อ้าว มา อ้าว เอา มากินนม แม่ แม่ไม่ยอมให้กิน แม่ หยุดก่อนแม่ ลูกกินนมก่อน ให้ลูกกินนมหน่อย เขาจะให้ลูกเขาหย่านมนะคะ ลูกก็มาตื้อ ตื้อจะกินนม อ่า ลูกกินนมหน่อย แต่เวลาเขายอมเขาก็นอนนิ่งๆให้ลูกเขากินนม เวลาไม่ยอมก็ไม่ยอม <laughs> ดูดูดูลูกตื้อ โอ้ย เจ้าดำ เจ้าดำนอนสบายเลย นี่เสียงร้อง เสียงร้องหิวนม หิวนม อ่ะให้ลูกกินนมหน่อยลูก นะไข่มุก ไข่มุกคนดีนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน โอ้ลูก โอ้ย เสียงร้องระงมเลย ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ดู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 ลูกก็โตเท่าแม่แล้วเนี่ย โตเท่าแม่แล้ว ดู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  โดนลุมแม่โดนลุม